โอ้แดดบ่ายโมง ร้อนเต็มเปี้ยเลยวันอาทิตย์คือเก่าแล้วครับ วันที่9เดือน5ประมาณบ่ายโมงครับพ่อพี่น้องวันนี้ก็มีที่เรียก เทคนิค ในการตั้งเบรกเลยของผมนะครับ ผมจะตั้งแบบนี้ครับป๋าบึงกาฬแกบอก มารับชมกันเลยครับ เบรกหลังฝั่งซ้ายเลยครับ นี่ครับ มีรถไม่ต้องกลัวเลยแต่ผมตั้งแล้วครับผมจะ อันนี้ดูนะครับ เห็นไหมนี่ ขนาด ยางรองยังเอาตัดรองเท้าแตะได้ใส่ด้วย <laughs> รองเท้าแตะ นี่ครับรูมันเด้อพ่อพี่น้องนะ แล้วก็ดูลูกศรครับมันจะมีลูกศรตรงนี้ป้าแกบอกนี่ลูกศร ของผมมัน ถ้าขันเข่าขันตามลูกศร ไม่ใช่ด้าม ไขควงตามนะครับคือเงียด เงียด เงียดนี่ครับของผมลูกศรไปข้างหน้าเลยนะผม นี่ก็เอาเนี่ย นี่ครับของผมดันไปหาเนี่ย ถ้าอิง เงียดปลายมันไปหนา นี่ไหมไขควงมันจะไปข้างหลังนี่นะครับของผมมันเข่าผมตั้งอะไรของผม ป้าแกบอก ป้าแกอย่างดีๆเนี่ยป๋าบึงกาฬนี่เลยก็เงียดดูนะ อย่างผมก็จะประมาณนี้ครับที่ว่าผมเงียดเอานะผมเงียดเอากัน นี่ครับป๋าบึงกาฬแกบอก ไม่ยากนะครับพ่อพี่น้อง อย่าลืมนะครับเนี่ยมันจะมีลูกศรบอกของผม ขันเข่าคือขยับเข่ามันต้อง ขันตามลูกศรนะครับ นี่ครับพ่อพี่น้องยิงก็เอาไขควงนี่เด้อไขควง ได้ยาวอย่างดี ผมก็จะแงะไปนี่ปุ๊บ นี่ครับคือแงะตามลูกศรคือแงะไปอย่างงี้นะครับแงะไปอย่างงี้ครับนี่ครับปุ๊บ ปุ๊บดูด้วยเนี่ยพ่อพี่น้องดูด้วยครับปุ๊บ ปุ๊บ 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 ปุ๊บยังกันนี่เองก็ก้าว นี่คือสูตรผมตั้งทำกันประจำครับป๋าบึงกาฬแกบอกสูตรมาครับ ในวิธีที่สอง คือว่าขึ้นแม่แรงครับ นี่ครับแม่แรงตัวแดงครับของผม ที่ผมซ่อมมานั่นนะครับถ่ายคลิปอยู่ นี่ครับ นี่ก็ขึ้นแม่แรงไง นี่สูตรดังเดิมนะครับ ก่อนจะทำอะไรก็ตั้งเบรกตั้งอะไรก็เอาไม้นุ่นรอดเด้อพ่อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่วิธีที่สองนะครับที่เขาทำกันครับ นี่แม่แรงผมที่ผม ซ้อมมานั่นแหละครับ ใช้อยู่ทุกวัน นี่เห็นไหมมันจะซึมๆนี่ครับพ่อพี่น้องนี่เห็นไหมดูรอยซึมนี่ครับที่ผม เปลี่ยนวันนั้น หาสีไฟมาได้ทดสอบเลยนี่ครับเนี่ย มันก็แล้วแต่เทคนิคใครเนาะนี่อันนี้ผมก็จะให้ดูเลยครับที่วิธีที่สองที่ว่าแต่ก่อนผมก็ทำกันนี่แหละครับแต่ก่อน คือขึ้นแม่แรงกันนี่นะครับพ่อพี่น้อง ขึ้นจนกว่าล้อมันลอยได้ไม่ต้องลอยหลายแล้วพ่อพี่น้อง แล้วก็ไปปลดเบรกมือ นี่ครับเราก็ปลดเบรกมือเอา ปลดเบรกมือละ นี่ครับวิธีที่สอง นี่ผมก็เอาไม้นู้น ลองไว้แล้วครับพ่อพี่น้อง ที่สอง ก็ ไม่มีอะไรเลยครับ มันสูตรใครสูตรมันเนี่ยผมย้ำเลยสูตรใครสูตรมัน มันก็หมุนล้อเขาเนี่ย อย่างผมมันจะฝืดใช่ไหมเนี่ยมันก็ไม่ฝืดมากครับ นี่แหละคือสเปคผมต้องเอาล้อหลัง จับกลัวล้อหน้านะครับพ่อพี่น้องแล้วแต่สูตรใครนี่เห็นไหม สมมติถ้าเอง ตั้งปุ๊บ ตั้งให้มันชิดปุ๊บ จนกว่าจะหมุนล้อไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แล้วเองก็ค่อยๆคลายนะพ่อพี่น้อง คลายกลับกัน ทำสองฝั่งเลยครับอันนี้ข้างหน้าข้างหลัง นี่นะครับสูตร นะครับแต่ของผมคือ ป๋าแกบอกว่า เงียดเอา จะใช้วิธีไหนก็ได้ครับเงียดเอาต้องก้าวเด้อพ่อพี่น้องแต่ว่าผมได้สูตรมาจากป๋าบึงกาฬนั่นแหละ ป๋าบึงกาฬแกอยู่วงการรถโอ้ มานานแล้วครับตั้งแต่เป็นหนุ่มจนแกอายุ50กว่าแล้ว ป๋าบึงกาฬ นี่ครับ ขอย้ำนะครับมันสูตรใครสูตรมันครับแต่นี่สูตรผมก็อยากแชร์ดูครับมันจะได้ง่ายครับพ่อพี่น้อง ผมคือเงียดกันนี่เลย ดู เห็นไหม มันจะชิด มันโยกได้นิดหนึ่งครับพ่อพี่น้อง แล้วผมก็รอรถผมนะอันนี้ของผมนะครับย้ำเลยของผมเลย ผมจะหมุนเข่าตามลูกศรนะครับจะมีลูกศรข้างบนเนี่ย ถ้าตัวล่างก็จะมีอยู่ข้างล่างครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะมันจะต้องใส่สลับกัน อันนี้คือจับ เองเงียบมาเนี่ยอันนี้จับล่างอันนู้นจับบนอันนู้นต้องอยู่ข้างบนอันนี้ข้างล่าง มันจะเป็นหัวจักรนะครับพ่อพี่น้องนี่เลยครับพ่อพี่น้องสูตรเคล็ดลับเล็กน้อย ขอย้ำนะครับวิธีที่สอง คือว่าขึ้นแม่แรงนี่นะครับแต่ว่าระบบ safety ต้องมาได้เลยพ่อพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นแม่แรงเราเองก็ มาตั้งตัวนี้ให้มันชิด ใช่ไหมล่ะพ่อพี่น้องครับ ชิดปุ๊บก็ค่อยๆคลายนะครับพ่อพี่น้อง นี่ดูว่ายางกันฝุ่นผมนะเอารองเท้าแตะใส่ตัดใส่เลย ไม่ได้เรื่องมากเลยนะครับแค่กันฝุ่นก็กันน้ำพอแล้ว นี่แหละครับผมก็อยากแชร์ ก็ไม่ได้ความรู้ไม่มากกันหน่อยนะครับพ่อพี่น้องก็มันแชร์กันได้ครับมีอะไรก็มาแชร์กันครับพ่อพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าว่ามัน ของมันนี่ครับมันแล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะว่ากันไปนะครับการซ่อมรถ แม่แรงที่ผมใช้ที่ผมซ่อม สุดท้ายนี่ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนนะพ่อพี่น้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับพ่อแม่พี่น้องอย่างที่ผมบอกทุกคลิปแล้วครับ ไปไหนมาไหนก็พกเจลพกแมสตลอดนะครับพ่อพี่น้องครับมันจะได้ มีผลดีตัวเราแหละครับกับคนรอบข้างครับ จากความปรารถนาดีผมจากผมสายชลคนโก้ผู้เลี้ยวคือเก่า สุดท้ายก็อย่าลืมซับตะไคร้ก่อนใส่แกงใส่ต้มด้วยพ่อพี่น้อง มันจะได้เพิ่มรสชาติของอาหารสวัสดีครับ